โอ้โห นาบิลลั่นขอวัดชั้นแฮกเกอร์ตี้ โอเคนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่ในช่องวิเคราะห์เจาะไข่แดงนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงนะครับข่าวสารวงการมวยเรื่องนาบิลอานานให้สัมภาษณ์นะครับว่าอยากเจอแฮกเกอร์ตี้เพื่อไต่อันดับไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อนาบิลให้สัมภาษณ์แบบนี้นะครับ ก็เกิดกระแสขึ้นมาทันทีในโลกโซเชียลนะครับ ก็มีประเด็นนะครับให้พูดให้จานะครับ ก็หลายคอมมงหลายคอมเมนต์นะครับ ใน Facebook ว่าเออแฮกเกอร์ตี้สู้ไม่ได้ นาบิลสู้ไม่ได้ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะมาวิเคราะห์ให้ฟังครับว่านาบิลกับแฮกเกอร์ตี้ใครชนะนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์แบบละเอียดยิบตัวผมเองก็จะมาวิเคราะห์อยู่ หก เรื่องด้วยกันนะครับ รับรองว่า หก เรื่องนี้มีผลต่อการแข่งขันแน่นอน มานะครับ เริ่มกันไปที่เรื่องแรกนะครับ ฝีมือ เรื่องที่สอง ความหนักของอาวุธ เรื่องที่สามนะครับ ความทนทาน เรื่องที่สี่ แบตเตอรี่ เรื่องที่ห้า ความไว เรื่องที่หก ระบบป้องกันตัวนะครับ ก็จะมาวิเคราะห์อยู่ ห้า เรื่องนี้นะครับ และก็จะหาเปอร์เซ็นต์การชนะท้ายคลิปนะครับ ก็ฟังการวิเคราะห์กันเลย ก็เริ่มไปที่เรื่องแรกนะครับ ฝีมือนะครับ เรื่องฝีมือนี่ผมก็มองว่านาบิลดูดีกว่าแฮกเกอร์ตี้นะครับ เพราะว่านาบิลมีลูกเตะ ลูกถีบนะครับ มีหมัดต่อยนะครับ มีลูกเขี่ยขานะครับ มีลูกค้ำนะครับ มีลูกฉากซ้ายฉากขวานะครับ ก็ต่างจากแฮกเกอร์ตี้นะครับแฮกเกอร์ตี้ก็จะเน้นไปทาง footwork นะครับ มีแค่ footwork และก็หมัดนะครับ และก็การเตะเขี่ยขานะครับ ถ้าเทียบแบบนี้ก็นาบิลดูดีกว่านะครับ เรื่องฝีมือ ต่อไปนะครับจะมาวิเคราะห์เรื่องที่สองนะครับ น้ำหนักของอาวุธ น้ำหนักของอาวุธผมก็จะแบ่งเป็นน้ำหนักหมัด น้ำหนักเท้า น้ำหนักเข่า น้ำหนักศอกนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็จะเป็นการเจอกันในมวยไทย ก็เริ่มกันไปที่น้ำหนักหมัดนะครับ ก็ให้ใครไปไม่ได้เลยนะครับ นอกจากเจ้าโจนาธานแฮกเกอร์ตี้นะครับ หมัดสั่งหลับของเขานะครับ ใครโดนจังๆหลับแน่นอนนะครับ ในรุ่นน้ำหนัก หกสิบห้า กิโลกรัม หรือรุ่นแบนตัมเวท ดูจากฟอร์มที่ผ่านมากดนับกดน็อกเป็นว่าเล่นนะครับ น้ำหนักหมัดให้โจนาธานนะครับ ต่อไปนะครับ น้ำหนักของเท้านะครับ ถ้าเทียบกับนาบิล ผมก็มองว่าน้ำหนักของเท้าแฮกเกอร์ตี้กับนาบิลก็น้ำหนักค่อนข้างที่จะเท่ากันนะครับ เพราะว่านาบิลก็เป็นมวยไทยนั่นแหละ มีจุดเด่นก็คือการเตะ การเตะของนาบิลมันก็มีแค่กระดูกที่ฟาดไป ส่วนแฮกเกอร์ตี้ก็เหมือนกันนะครับ ลูกเตะมันดูรวดเร็วนะครับ แต่ถ้าเทียบกับฟอร์มล่าสุดของนาบิลอานันต์ นาบิลอานันต์ก็เตะได้เร็วมากนะครับ ก็คิดยากนะครับว่าจะให้ใครดีผมให้ไปทั้งคู่นะครับสำหรับแข่งต่อไปนะครับน้ำหนักของเขานะครับนี่ เป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับนอกจากนาบิล อานานทุกคนก็น่าจะเห็นฟอร์มล่าสุดของนาบิลแล้วนะครับด้วยวิธีการแทงแบบไม่ต้องจับนะครับทำให้ซอลินอูถึงกับกระเด็นดูเอานะครับความแรงแทงจนกระเด็นเรื่องเขาก็ให้นาบิลไปเลยนะครับต่อไปนะครับน้ำหนักของศอกนี่นะครับก็ไม่พูดเยอะนะครับนาบิล อานานนะครับ เนื่องจากฟอร์มล่าสุดนั่นแหละนะครับสับไปทีไรนะครับซอลินอูกระเด็นทุกครั้งเลยนะครับ เนื่องจาก speed ทั้งความเร็วของศอกความแรงของศอกนะครับผมก็มองว่า ด้วยแขนที่ยาวนะครับมันจะทำให้เราฟันศอกได้แรงขึ้นนะครับถ้าเทียบกับแฮกเกอร์ตี้ผมก็ยังมองว่านาบิลแรงกว่านะครับสำหรับน้ำหนักของศอกต่อไปก็จะมาวิเคราะห์เรื่องความทนทานนะครับเรื่องนี้ก็ค่อนข้างที่จะพูดยากนะครับเพราะว่าทั้งสองคนนี้ก็ต่างคนต่างเคยโดนน็อกมาแล้วนะครับส่วนนาบิลก็โดนน็อกเพราะคางนะครับส่วน แฮกเกอร์ตี้ก็โดนน็อกเพราะท้องนะครับร่วงไปสองไฟต์นะครับเจอกับรถถังและก็มาไฟต์ล่าสุดก็เข้าไปที่ปลายคางนะครับซุปเปอร์เล็กฟันศอกแต่ถ้าเทียบเรื่องฟอร์มนะครับ แฮกเกอร์ตี้โดนน็อกเยอะกว่านะครับดังนั้นนะครับความทนทานผมให้ไปที่นาบิล อานานต่อไปนะครับเรื่องแบตเตอรี่นะครับเรื่องนี้ก็ไม่ยากนะครับผมให้ไปทั้งคู่นะครับเพราะว่าทั้งคู่ผ่านการต่อยสามยกมาแล้วนะครับ และก็ทั้งสามยกนี้มีโอกาสปิดเกมได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น นาบิลและแฮกเกอร์ตี้นะครับดังนั้นนะครับแบตเตอรี่ก็ให้ไปทั้งคู่เลยต่อไปนะครับเรื่องที่ห้าความไวนะครับ ความไวนี่ก็ไม่ต้องพูดเยอะนะครับให้ไปที่โจนาธานแฮกเกอร์ตี้นะครับ footwork โคตรดีนะครับมีการเขี่ยขาหน้าทำลายจังหวะแล้วค่อยออกจังหวะต่อยหมัดเตะขานะครับแต่ยังมีลูกสลับการ์ดไปมานะครับ footwork นี่โคตรดีนะครับถ้าเทียบกับนาบิลที่หุ่นสูงยาวนะครับมันก็ดูว่าช้ากว่าแฮกเกอร์ตี้นะครับต่อไปนะครับก็จะมาวิเคราะห์เรื่องระบบป้องกันตัวนะครับเรื่องนี้ก็พูดยากมากเลยนะครับสำหรับสองคนนี้ส่วนของนาบิลก็มีช่องโหว่อยู่ที่ส่วนสูงที่ยาวมากทำให้การบล็อกอะไรมันค่อนข้างที่จะยากกว่าคนปกตินะครับส่วนโจนาธานแฮกเกอร์ตี้นะครับก็เป็นโรคท้องบางนะครับป้องกันส่วนท้องไม่ค่อยได้นะครับมันก็เลย คิดยากนะครับเรื่องระบบป้องกันตัวทางของเจ้าโจนาธานแฮกเกอร์ตี้นะครับเวลาบล็อกหมัดนะครับเวลาเขาก็จะบล็อกแค่หน้านะครับส่วนท้องอะไรเขาไม่ได้บังเลยนะครับสังเกตตอนที่ต่อยกับรถถังนะครับส่วนนาบิลนะครับถึงจะ ตั้งการนะครับ ยังไงก็ต่อยโดนลำตัวอยู่ดีนะครับ มีช่องโหว่อยู่ที่ลำตัวนะครับ นี่นะครับ ทั้งคู่นี่เหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับ ดังนั้นนะครับ เรื่องระบบป้องกันตัวผมให้ไปทั้งคู่นะครับ เท่าๆกันเอาไปเลยนะครับ ต่อไปจะมาสรุปคะแนนกันนะครับท่านผู้ชมก็รอฟังคำตัดสิน โจนาธานแฮกเกอร์ตี้ได้คะแนนอยู่ที่ ห้า คะแนนนะครับ ส่วนนาบิลอานานได้คะแนนไปที่ เจ็ด คะแนนนะครับ ตีเป็นเปอร์เซ็นต์การชนะนะครับ นาบิลมีเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะสูงกว่านะครับ เปอร์เซ็นต์การชนะของนาบิลอยู่ที่นะครับ ห้าสิบแปดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนโจนาธานแฮกเกอร์ตี้นะครับ มีเปอร์เซ็นต์การชนะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าไฟต์นี้เกิดขึ้นจริง ผมยังมองว่านาบิลมีเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าที่จะชนะนะครับท่านผู้ชม ส่วนใครคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็คอมเมนต์นะครับ อย่ามาด่ากันนะครับ ด่านี่ผมด่าสวนนะ <laughs> เจอกันคลิปต่อไปครับท่านผู้ชม จะแม่นหรือไม่แม่นรอดูวันชกจริงนะครับ คู่นี้เกิดขึ้นจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์.